สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ติดตามช่องเป้รถสวยทาง YouTube และเพจรถสวยศรีราชาใน Facebook นะครับวันนี้วันที่ 11 มกราคม 65 นะครับเช่นเคยนะครับเจอหน้าผมเนี่ยก็ต้องมีรถสวยๆมาแนะนำเหมือนเคยครับแต่ที่พิเศษนะครับวันนี้ก็คือมีรถกระบะราคาแสนต้นๆนะครับ ซึ่งรถกระบะราคาแสนต้นๆเนี่ยและสภาพดีอ่ะหายากมากเลยครับช่วงนี้ย้ำนะครับต้องสภาพดีนะจะหายากมากเลยตอนนี้ พอรถกระบะเนี่ยเป็นรถที่ใช้งานนะครับพอผ่านเวลามานานๆเนี่ยสภาพดีๆจะหายากแล้ว นะเดี๋ยวเราไปดูกันคันนี้สวยเลยครับแสนต้นๆเองไป มานะครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันก่อนคันที่เป็นสตาด้านะครับมิตซูบิชิ ฟังเสียงเห็นไหมครับ เสียงบางๆนะดูรอบคัน เห็นไหมครับ เห็นไหมเสียงบางเจี๊ยบเลย <coughs> เรามาดูกระบะหลังกันนะครับ กระบะหลังดูเห็นไหมครับไม่มีรอยบรรทุกหนักนะครับ แม็กไลเนอร์สวย ตะคงตะเข็บต่างๆเห็นไหมครับอยู่ครบ ชายล่าง ไม่มีสนิมนะครับ เห็นไหม รถถือว่าสวยเลยคันนี้ เราดูต่อนะครับ ไป ดูต่อรอบคัน เห็นไหมครับรอบคันสวยเลยสีสวยปิ๊งเลยคันนี้ กระโปรงหน้ากระจังเป็นไง เห็นไหมครับรถสวยเลย เรามาดูหลังคารถคันนี้บ้าง เห็นไหมครับ หลังคาไม่มีผุนะ ถ้าผุตรงนี้น้ำเข้านะครับไม่มีผุเลย มุมไกลๆเห็นไหมครับ หลังคาสวยลองเคาะดูหน่อยเสียงเป็นไงบ้าง บางๆนะครับภาษี65นะครับคันนี้เดี๋ยวดูเม็ดอาร์คหน่อยเม็ดอาร์คมีไหมเห็นไหมครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับรถไม่มีโดนหนักนะ เดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คฝั่งนี้หน่อยนะครับเป็นไงบ้าง มีไหมเม็ดอาร์คเห็นไหม เม็ดอาร์คสวยคมกริบนะครับ เห็นไหมอยู่ครบครับจรดแนวไม่ต้องห่วง ผมดูมาหมดแล้วพวกนี้นะครับมาดูภายในรถคันนี้กันบ้างนะครับเป็นไงผมพามาชมภายในเห็นไหมครับ ภายในถือว่าสวยมากเลยนะครับ เบาะเบอร์เห็นไหมครับเบาะผ้าไม่มีขาดนะสวยปิ๊งเลย เกียร์ธรรมดานะครับแอร์เย็นปกติเลยนะ เป็นพวงมาลัย power เห็นไหมครับแผงประตูก็ใหม่เห็นไหมตัวแผงประตูไม่มีแตกหักเลย ใต้พรมเป็นไง เห็นไหมครับรถสะอาดเลยแหละคันนี้ เครื่องเกียร์ปกติทุกอย่าง ดูแคบหลังมั่ง เห็นไหมครับ เบาะแคบหลังก็สวยนะหลังคาเป็นไง เห็นไหมครับไม่มีขาดนะ ห้องโดยสารถือว่าสวยมากนะครับรถปีขนาดนี้ เขารักษามาได้นะ เราดูกันมาทั้งคันแล้วครับสุดท้ายเราก็ต้องมาดูห้องเครื่องนะครับไปเดี๋ยวไปดูโครงสร้างแล้วก็เครื่องยนต์กัน เปิดห้องเครื่องมาอันดับแรกก็ต้องดูคานหน้าก่อนนะครับ เห็นไหมคานหน้าเดิมสนิทเห็นไหมครับเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนี่เม็ดอาร์คพวกนี้นะครับ ต้องมีนะถ้าเป็นรถคานเดิมนะ ดูตัวถังครับอันนี้ผมยังไม่ได้พ่นเงานะเพื่อจะให้เห็นว่าเครื่องมันแห้งจริงๆนะครับ ดูตัวถังเห็นไหมครับ เห็นไหมกระโปรงเป็นไงบ้างเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ไหมเห็นไหมครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะ รถไม่เคยโดนเลยไม่เคยโดนหน้าเลย ดูเครื่อง ดีเซลนะครับแล้วลองดูไปข้างล่างเห็นไหมครับเครื่องแห้งสนิทเลยนะ ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับรถคันนี้ เห็นไหมครับ ได้ชาร์จ มองนะครับ เครื่องได้แห้งมากเลยนะ เอาที่สำคัญนะครับรถคันนี้ขับ120สบายๆเลยผมขับมาแล้วเรามาย้ำรายละเอียดรถคันนี้กันอีกทีนะครับ รถคันนี้เป็นรถมิตซูบิชิ สตาด้านะครับเครื่อง 2.8 ดีเซล ปี 05 นะครับสภาพสวยมากเลยคันนี้ผม test มาแล้วนะผมลองขับมาเป็น100 โลนะครับเหยียบ120สบายๆเลย รถพร้อมใช้เลยนะครับ สำหรับคันนี้ผมขายอยู่ที่ 138,000 เท่านั้น ขายสดนะครับคันนี้จัดไม่ได้แล้ว ถ้าใครสนใจเนี่ยโทรมาได้เลยนะครับที่ 089 405 0202 เต็นท์เป้รถสวยนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ